สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่สองเหรียญเข้ามาอยู่ใบแรกนะ ก็อาจจะเตือนนะเรื่องของการเงินก่อนเลยนะเดือนนี้อย่าหมุนจ่ายเงินเยอะหรือต้องระวังการหมุนจ่ายเงินนะเป็นเรื่องของการชักหน้าไม่ถึงหลังจับแพะชนแกะนะคะแต่เรื่องของการเงินนะคะที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะต้องแบบวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีนะคะ แล้วก็ยังเป็นอิทธิพลของไพ่ของความกังวลใจด้วยนะ คือมันจะมีความกังวลใจทั้งเรื่องเงินเรื่องงานนั่นแหละนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาให้เราต้องแบบ จัดการนะคะ หรือต้องทำให้เกิดความลงตัวนะคะ เดือนนี้ก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเดินทางอยู่นะ ก็ถือว่าคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยก็เป็นคนที่นะมีพละกำลังนะกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาอยู่แล้ว รวมถึงนะคะดวงชะตาเนี่ยยังไงก็ยังมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือหรือยังเข้ามาให้การดูแลคนที่เกิดราศีพฤษภอยู่นะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ให้ระวังปัญหาด้านการเงิน นะคะ หรือว่าเรื่องของการลงทุนด้วย แต่ว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะหรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้าง อันนี้ให้ไปปรับนะ หรืออาจจะมีข่าวลือแปลกๆนะ ซึ่งต้องเข้าไปเคลียร์ปัญหาใจกันนะ ให้มากหน่อยในช่วงนี้ ถือว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ยังให้การช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ เป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้เยอะนะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือว่าการมีปากเสียงกับคนในครอบครัวนะ หรือว่าในเรื่องของผลประโยชน์การเงินสำหรับคนในครอบครัวหรือการลงทุนนะที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องถือว่าดีมากๆนะ ญาติพี่น้องโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนั่นแหละจะเข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ในตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะคะ ก็เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของบริวารที่เก่งมากๆเข้ามาช่วยเหลืองานบริวารดีนะคะ ในตำแหน่งของลูกก็จะนำข่าวดีความสำเร็จทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็การทำงานมาให้นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าดีมาก เพื่อนจะมาแก้ไขปัญหาหรือเข้ามาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ หรือจะอาจจะนำคนดีๆคนเก่งๆอ่ะเข้ามาช่วยเหลือคนที่เกิดราศีพฤษภ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนผิวขาวหรือคนท้วมนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกัน คนที่เกิดราศีพฤษภให้ความสำคัญกับเรื่องงานไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกดีนะคะ เดือนนี้ยังไงก็ต้องเน้นกับเรื่องงานนะคะ ต้องสร้างผลงานให้มากหน่อย และไพ่การทำงานที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ก็เข้ามาถึงสองใบเลยนะคะ ก็ถือว่าการทำงานยังเกิดโอกาสแน่นอน เพียงแต่ว่าช่วงต้นเดือนนะมันจะมีอิทธิพลของไพ่ความวุ่นวายเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนกับเรื่องของการทำงาน ซึ่งบางคนนี่อาจจะเปลี่ยนงานมาช่วงหนึ่งแล้วนะหรือว่าบางคนนี่เพิ่งเข้ามาเริ่มฝึกฝนอบรมงานในช่วงสั้นๆด้วยนะคะหรือเอกสารการทำงานต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะคะก็ยังต้องทำให้เรียบร้อยนิดนึงแต่ว่าจะมีผู้ใหญ่นะขอให้คำแนะนำอยู่มองว่ายังเป็นต้นเดือนที่ยังเกิดโอกาสแต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะมันก็จะมีปัญหาให้เราต้องสร้างผลงานนะหรือต้องสร้างโปรเจกต์หรือสร้างไอเดียใหม่ๆนะกับเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจด้วยนะคะหรือต้องปรับในเรื่องของช่วงเวลาการทำงานต่างๆให้สอดคล้องกันนะคะคือการทำงานในช่วงนี้มันเป็นลักษณะเหมือนกับคนที่เกิดราศีพฤษภนี่ทำงานเป็นช่วงสั้นๆนะ มันก็ทำงานเสร็จสัญญาปุ๊บก็ไปหางานใหม่แบบเนี้ย นะคะฉะนั้นมันก็เป็นลักษณะของไพ่ที่บอกว่าจะต้องแบบหางานที่มันมั่นคงอ่ะหรือหางานระยะยาวทำมันจะเกิดโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้นหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำอยู่แล้วเรื่องของการแบบไปหารายได้ช่วงวันหยุดต่างๆนะคะก็อาจจะทำให้เรื่องของนะความมั่นคงอ่ะกับเรื่องของการทำงานหรือช่องทางกับการหาธุรกิจเนี่ยนะคะมันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะส่วนในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะคะขึ้นไพ่สองเหรียญนะ เป็นการหมุนจ่ายเงินเข้าขวาและออกซ้ายนะคะจับแพะชนแกะนะคะกำลังจะไปหยิบยืมเงินคนอื่นเขาหรือกำลังจะมีคนเข้ามาขอยืมเงินเป็นการหมุนจ่ายเงินที่ค่อนข้างเหนื่อยจากสองนะคะเป็นห้าเหรียญ คิดว่าการเงินจะดีขึ้นใช่ไหมแต่นี่การเงินแย่ลงค่ะนะคะเพราะสองเหรียญคือการหมุนเงินห้าเหรียญนี่คือไพ่ยาจกนะฉะนั้นเรื่องของการเงินหรือการหมุนจ่ายในช่วงนี้จ่ายเยอะมากนะคะต้องควบคุมเรื่องของการเงินให้มากหน่อยนะคะไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะรวมถึงนะตำแหน่งของตัวบ้านหรือร้านค้าเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะหรือผู้ใหญ่นะคะก็ยังเข้ามานะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในช่วงนี้อยู่นะฉะนั้นเรื่องของการเงินอยากให้วางแผนให้ดีแล้วกันเพราะสองใบนี้ไม่ใช่ไพ่การเงินที่ดี นะบางคนมีการขยับขึ้นของตัวเลขการเงินแล้วก็ยิ้มและดีใจเงินมันเพิ่มขึ้นแต่ลักษณะของคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยเงินมันน้อยลงแล้วก็มีดวงนะที่จะเป็นหนี้ได้สูงด้วยนะฉะนั้นการเงินนี่ต้องรอบคอบแต่ถ้าเราเป็นคนเก็บเงินสดไม่ได้นะคือจับเงินสดไม่ได้เลยเงินหมดต้องเปลี่ยนในเรื่องของเงินสดเป็นทรัพย์สินเท่านั้นนะคะคือการไปซื้อที่เอาไว้ให้คนเช่า เห็นไหมนี่เป็นการสร้างการเงินหรือสร้างมูลค่าที่เป็นการเงินระยะยาว นะหรือนำเงินสดไปซื้อทรัพย์สินเอาไว้ลงทุนอันนี้มองว่าจะเกิดประโยชน์กับคนที่เกิดราศีพฤษภมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเดือนนี้การเงินยังต้องรอบคอบนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนโสดนี่มีไพ่ความรักขึ้นก็มีดวงนะคะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่การพัฒนากันยังไม่ลงตัวนะเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่คนที่เกิดราศีพฤษภนี่ภาระมันเยอะนะคะเรื่องปัญหาการเงินการ การลงทุนต่างๆมันเข้ามาทำให้นะไม่มีเวลาคบหากันคือพูดคุยกันได้แค่ช่วงค่ำๆอ่ะหรือช่วงวันหยุดมันก็เลยเป็นช่วงที่เหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่ดีนะแต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะพัฒนาความรักกับใครนะฉะนั้นคนโสดควรที่จะเปิดใจนะคะจะทำให้พบรักที่ดีแต่ถ้าคนไหนที่คบหานะในเรื่องของความรักมาสักระยะหนึ่งแล้ว มีโอกาสที่ความรักเนี่ยจะยืนยาวได้ไหมนะคะก็ยังไม่ชัดเจนนะต้องนะคะคบหากันให้เกินช่วงกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะคะความรักนะถึงจะราบรื่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักก็เป็นคู่ที่ช่วยเหลือกันนะแล้วก็คุณสามีเนี่ยจะเป็นคนที่เกรงใจภรรยาค่อนข้างมากเดือนนี้มันก็จะเป็นเดือนที่มีปัญหาความเอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วก็ความไม่เข้าใจกันปัญหาด้านการเงินปัญหาเรื่องบ้านนะหรือช่วงเวลาในเรื่องของความรักนะค่อนข้างน้อยลงไปนะจะอาจจะต้องหาเวลาปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันให้มากแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของมือที่สามด้วยนะคะ หรือบางคู่เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับกำลังจะครบรอบแต่งงานแล้วหรืออาจจะเลยมาแล้วก็ได้นะแต่ยังไม่มีการทำอะไรเลยเฉยนะไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นน่ะนะฉะนั้นเราจะต้องแบบมีเรื่องของการแบบเติมความหวานให้กันด้วยหรือใส่ใจกันให้มากนะคะถ้าถามว่าเป็นความรักที่เป็นคู่กันไหมนะคะมันก็ยังเป็นความรักที่ยังช่วยเหลือกันนะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังส่งผลในด้านดีอยู่เพียงแต่ว่าอิทธิพลของไพ่เสียหายที่มันเข้ามาในช่วงสองเดือนนี้มันทำให้รักไม่เหมือนเดิมละมันทำให้ความสัมพันธ์มันจืดจางลงไปเราทั้งคู่ก็ต้องไปปรับกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายต้องระวังเรื่องของบ้านหมุนอาการเวียนศีรษะนะคะแล้วก็มีเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะปวดเหงือกปวดฟันอาการติดเชื้อบริเวณลำคอปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้นะคะระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทหรือบางคนเป็นถุงลมโป่งพองนะรวมถึงนะคะเรื่องของปัญหาเรื่องเล็บขบนะคะก็มีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ใช่จะสุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีพฤษภอย่างเดียวผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะซึ่งต้องไปเตือนกันในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์ถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อมองว่ายังเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องแต่ยังต้องทำงานให้รอบคอบเดือนนี้จะค่อนข้างยุ่งมากๆนะคะกับเรื่องของการทำงานและผลงานหรือความบกพร่องในช่วงนี้จะเป็นตัวแปรสำคัญนะคะทำให้นะการทำงานนะคะถ้าเป็นเรื่องของการทำงานที่ดีรอบคอบงานก็จะดีขึ้นแต่ถ้าทำให้เกิดความบกพร่องมันจะมีการยกย้ายหรือการถูกลดในเรื่องของตำแหน่งหรือเงินเดือนลงไปนะคะฉะนั้นยังต้องระวังกับเรื่องงานอยู่แต่คนที่ไม่ได้ทำอาชีพด้านนี้นะคะไม่ได้ทำงานด้านการเงินเลยต้องระวังจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานช่วงสองเดือนนี้นะคะเป็นช่วงที่ต้องแบบใส่ใจให้มากนิดนึงนะคะ แล้วก็บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังเข้ามาฝึกฝนอบรมงานด้วยนะเพิ่งเข้ามายังไม่ถึงสองเดือนน่ะก็ต้องอดทนนิดหนึ่งนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็หมุนจ่ายเยอะนะคะดวงไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะแล้วก็ไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงินนะคะหรือการลงทุนอะไรนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากแล้วก็ปัญหาด้านการเงินนี่แหละจะเข้ามากระทบคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะเดือนนี้ในเรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขให้ต้องปรับปรุงบ้างโดยเฉพาะปัญหากับหัวหน้าหรือปัญหากับเพื่อนหรือกับลูกน้องเรื่องบริวารน่ะอาจจะต้องแบบมีเรื่องให้จัดการบ้างในช่วงนี้นะคะรวมถึงนะคะคนที่กำลังเรียนอยู่ต้องเรียนให้จบนะคะต้องรู้จักเข้าหาครูบาอาจารย์ด้วยท่านจะได้ให้คำแนะนำอย่างเต็มที่หรือแม้แต่ถ้ากำลังคิดจะไปไปเรียนเสริมอ่ะไปเรียนวิชาชีพเสริมนี่ถือว่าส่งผลดีนะคะโดยเฉพาะคนที่เรียนเป็นช่างนะหรือสายอาชีพต่างๆเนี่ยจะเกิดโอกาสมากๆนะคะรวมถึงคนวันจันทร์ถ้าเป็นครูบาอาจารย์นะก็จะว้าวุ่นกับเรื่องลูกศิษย์บ้างนะแต่ถือว่านะคะก็ยังนะคะเป็นเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนะคะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากแต่ถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำนะคะเราก็ต้องกระตุ้นกับเรื่องของผลงานให้มากหน่อยนะคะแล้วอย่าไปมีปัญหาความขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือกับลูกน้องหรือกับเพื่อนในช่วงเดือนนี้ส่วนการเงินก็เป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายอยู่นะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมอยู่นะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักก็จะมีปัญหากันนี่ให้ไปปรับกันด้วยค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันอังคารนะคะถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่ออมองว่าถูกโฉลกนะแต่คนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้นะคะก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะรวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่นะคะหรือมีการทำงานชั่วคราวเกิดขึ้นอันนี้มองว่างานไม่เสียหายนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยอยากจะให้รอบคอบนิดนึงเพราะเป็นเดือนที่จะใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงด้านการเงินด้วยเป็นเดือนที่ต้องนะคะประหยัดสมถะแล้วก็ต้องฟื้นฟูกับเรื่องของการเงินนะคะส่วนเรื่องความรักคนโสดมีคนเข้ามาเริ่มต้นนะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องใช้เวลาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักอะไรเกิดขึ้นก็ยังสามารถกลับมาปรับหรือเริ่มต้นในเรื่องของความรักใหม่ได้อีกรอบนึงค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธเด่นเรื่องงานมีโอกาสจะประสบความสำเร็จก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือแม้แต่เจ้าของธุรกิจการค้าการขายนะก็เกิดความก้าวหน้ามากๆในช่วงนี้นะคะการเงินรายได้มาจากงานเลยเกิดสภาพคล่องเพราะเป็นคนเก่งส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงจะพบรักจากการทำงานพบรักกับคนเก่งนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นความรักนะคะที่ยังเป็นคู่ที่ขยันทั้งคู่เลยนะแล้วก็ยังช่วยเหลือกันค่ะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะถือว่าเป็นเดือนแห่งความราบรื่นถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามจะมีผู้ใหญ่หรือมีเพื่อนเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวทางไกลหรือมีคนมาเยือนนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะมีความราบรื่นในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยหรือพบรักต่างชาติหรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะอาจจะเข้ามาพัวพันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีการไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วยในช่วงนี้ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์นะคะถือว่าเด่นกับเรื่องงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่โดดเด่นมากนะจะมีความก้าวหน้านะคะแล้วก็คุณสุภาพบุรุษนี้ดวงนารีอุปถัมภ์หรือแม้แต่การติดต่อธุรกิจการค้าการขายนะคะก็ค่อนข้างเกิดโอกาสนะคะการเดินทางนะคะไปดูงานไปฝึกฝนในช่วงนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นหรือแม้แต่อาจจะมีข่าวทางไกลหรือมีคนมาติดต่อธุรกิจการค้าการขายนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการเงินรายได้มาจากงานค่ะถือว่าการเงินดีส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยหรือพบรักทางไกลนะคะอาจจะเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะฉะนั้นต้องพัฒนากันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะยังเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะคะเป็นเดือนที่จะมีการปรับเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมีการปรับในเรื่องของตำแหน่งหรือช่วงเวลาเกิดขึ้นหรือแม้แต่ถ้ามีความคิดนะที่จะไปหาสมัครงานทำในช่วงวันหยุดนะก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะโดยเฉพาะคนที่มีที่ให้เช่านะสามารถนะปล่อยให้เช่าแล้วสามารถมีรายได้หรือทำกำไรได้หรือคนที่เป็นตัวกลางตัวแทนหรือว่าคนที่เป็นนายหน้าต่างๆก็สามารถนะคะทำงานด้านนี้และทำให้เกิดการเงินนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดจริงๆเป็นไพ่คนโสดนะ ถ้าเดือนนี้นะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักต้องใช้เวลาพูดคุยกันนะคะประมาณสามเดือนขึ้นไปแต่ถ้านะคนไหนที่ยังโสดมานานแล้วนะยังไม่มีเลยในช่วงเดือนนี้นะก็อีกสามเดือนข้างหน้านะคะจะได้สละโสดหรือได้พบรักค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะถึงแม้ว่าจะเป็นความรักที่ช่วงเวลาไม่ตรงกันแต่มองว่ายังปรับกันได้นะฉะนั้นยังต้องปรับกันหรือต้องเติมความหวานนะคะโดยเฉพาะบางคู่กำลังจะทำธุรกิจร่วมกันด้วยก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือ วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และก็วันเสาร์ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะก็คือวันจันทร์อังคารแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานนะคะเหมือนกับจะมีโอกาสที่ดีนะเพียงแต่ว่าความสำเร็จนี้มันยังน้อยอยู่นะฉะนั้นคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยเรื่องของผลงานต่างๆอาจจะกระตุ้นให้เยอะมากขึ้นกว่านี้หน่อยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขบอกรายได้การเงินยังดีแหละนะถึงจะมีปัญหาอะไรก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจะจัดงานแต่งงานนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะแต่ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นต้องจ่ายก็ให้ไปควบคุมละกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงค่ะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักหรือเข้ามาเริ่มต้นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการปวดกระดูกไขสันหลังนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงบนนะหรือว่า ใบหน้านะอาจจะมีแบบ เส้นประสาทอะไรประมาณนี้นะคะของใบหน้าเนี่ยนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะแล้วก็นะคะอาจจะมีเรื่องของการปวดหัวเข่าค่ะแล้วก็ปวดท้ายทอย ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ